ข่าวดีวันนี้นะครับ ใครติดแบ็คลิสติดบูโรติดอะไรนะครับ ออกรถคันนี้นะครับ ใช้เงินเพียง สี่หมื่น บาทนะครับ เอกสารไม่ยุ่งยากใช้บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ ไม่ต้องมีคนค้ำ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับเพจ พี เอส Auto Car วันนี้นะครับผมพามาชมรถสวยๆอีกหนึ่งคันนะครับ เพิ่งเข้าใหม่กับ ChevroletColorado นะครับ คันนี้เป็นปี สิบสาม เครื่อง สองจุดห้า เกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนะครับ เดี๋ยวผมพาชมสีสันรอบๆคันครับ คันนี้นะครับประวัติดีนะครับ เป็นรถมือเดียวนะครับ เจ้าของเนี่ยเอ่อเจ้าของเดิมเนาะก็ซื้อป้ายทะเบียนมาด้วยเลขทะเบียน ผมแถมให้เลยนะครับ กับเลข แปดหนึ่ง นะครับ เลขสวยเลขดีเลยนะครับ สีสันนะครับ ก็มีริ้วรอยบ้างครับ ตามการใช้งานนะครับ แม็กเนี่ยเอ่อเปลี่ยนเป็น ที อี สามเจ็ด นะครับ ดอกยางเหลือนาๆนะครับ เดี๋ยวไปชมภายในกันบ้างดีกว่าครับ ภายในคันนี้นะครับ ก็จะเป็นระบบไฟฟ้าครับ กระจกปรับขึ้นลงไฟฟ้านะครับ กุญแจรีโมทนะครับ กุญแจอยู่นี่นะครับ นี่กุญแจรีโมท ใช้งานได้ปกตินะครับ แคปเปิดได้อย่างที่ผมบอกเนาะ เบาะคู่หน้านะครับ หุ้มมาใหม่นะครับ เป็นหนังนะครับ นั่งสบายนะครับ ไม่มีฝุ่น วิทยุยังเป็นวิทยุเดิมโรงงานนะครับ อ่า ซี ดี เอ็ม พี สาม ยู เอส บี บลูทูธได้ครับ หัวเกียร์เปลี่ยนมาแล้ว เป็นหัวเกียร์แบบไทเทนะครับ ด้านหลังนะครับ เบาะเปลี่ยนมาใหม่นะครับ เป็นดำด้ายแดงครับ ใส่พรมเท้านะครับ เป็นแบบ หก ดี นะครับ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าครับนะครับ เป็นเครื่อง Duramax สองจุดห้า นะครับ คานหน้าเดิมครับ ทุกอย่างเดิมๆครับ สวยอยู่ครบเลยนะครับ ใครหารถนะครับ ช่วงปีใหม่นี้นะครับ เอาไปใช้งานก็ได้นะครับ เอาไปขับเที่ยวก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะติดแบ็คลิสต์แบบไหนนะครับ ออกได้แน่นอนครับ ขอบคุณครับ